สวัสดีครับทุกคนผมมนช่องมนโมนิกคลิปวิดีโอนี้มาทำการรีวิวโมจินกล่องนี้กันนะครับ กับแพ็กเกจหนึ่งต่อหนึ่งซีซี Night Leader จากค่าย Star
มาเริ่มต้นที่ราคากันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้ราคารวมส่งมาไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็มีขายทุกช่องทางเรียบร้อยนะครับ ทั้งใน Shopee แล้วก็ใน TikTok Shop นะครับ ก็เลือกซื้อเอาที่ราคาถูกที่สุดแล้วกันเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของ box art กันต่อนะครับ ถึงหน้ากล่องจะเป็นรูปกรุ๊ป custom สีฟ้านะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นหุ่นสีดำนะครับ ถ้ากลัวจะกดซื้อไม่ถูกก็ให้ดูตรง Star หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว บี สาม ที่ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็จะได้เป็นตัวสีดำเนาะ ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมีรูปตัวหุ่นเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะมีตัวอย่างการโพสท่าคร่าวๆมาให้ดูนะครับในส่วนของภายในกล่องนะครับ ก็จะมีซองสายใส่แผงมาทั้งหมด สี่ ซองด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีdecal น้ำแถมมาภายในกล่องให้ด้วยนะครับ ในส่วนของคู่มือการประกอบนะครับ ก็จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับ เหมือนงาน เอช จี ทั่วไปนะครับ ก็จะมีหน้าสีแล้วก็หน้าขาวดำนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็ยังมีbackpack เสริมแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า backpack ก็มีให้เลือกถึง สอง สีนะครับ จะเป็นสีเทาอ่อนกับสีเทาเข้มนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแต่ละแผงนะครับ ผมทำคลิปแกะกล่องมาแล้วเนาะ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนด้านการประกอบนะครับ part บางชิ้นส่วนเขาทับ undergate มาให้นะครับ ก็อย่าลืมเก็บกันให้เรียบนะครับ จะได้ประกบกันได้อย่างสนิทเนาะ โดยรวมแล้วแทบไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของการประกอบประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมทำไปก็คือประกอบติด decal น้ำพ่น clear เงานะครับ แค่นี้ก็ออกมาหล่อเท่ขนาดนี้แล้วครับ ในราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ decal น้ำที่เขาแถมให้มานะครับ ตรงรุ่นเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวหุ่นเท่ขึ้นมาเป็นทวีคูณเลยนะครับ backpack ด้านหลังก็จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ จะติดแบบเดิมๆก็ได้ หรือจะติดแบบตัวที่มีใบพัดด้านหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ในส่วนของการกางแขนก็ถ้าใส่ตัวปืนกลก็จะยกได้ประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยน้ำหนักของมันเนาะ รับไม่ค่อยไหวนะครับ ก็จะร่วงลงมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนมาด้านหน้านะครับ ให้ปืนชี้ไปข้างหน้าหรือข้างบนเนาะ ก็จะแข็งแรงดีนะครับ ปืนจะไม่ตกนะครับ โพสท่ายิงปืนได้สบายครับ และถ้าเราไม่ได้ใส่ปืนกลให้ไปนะครับ ในส่วนของแขนก็จะกางขึ้นมาได้แบบไม่ตกเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แขนขวานะครับ ก็จะพับขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ แขนซ้ายก็เช่นกันนะครับ จะพับขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการขยับช่วงขานะครับ ก็จะเตะมาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะติดในส่วนของกระโปรงหน้าเนาะ ก็จะขึ้นมาได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเตะมาได้ประมาณนี้นะครับ
ในส่วนของขาก็จะงอได้ประมาณนี้นะครับ
ช่วงเท้าก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับ สามารถ ยกซ้ายยกขวาได้ ในส่วนของปัญหาที่เจอนะครับ จะมีตรงเนื้อพลาสติกตรงกระโปรงด้านหน้านี้นะครับ หลอมมาแล้วมันไม่เรียบนะครับ เห็นเป็นรอยยุบชัดเจนเลยนะครับ และอีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงข้อแขนตรงนี้นะครับ อันนี้พลาสติกก็จะยุบลงไปเช่นกันนะครับ
และปัญหาที่เจอหลักๆของเจ้าตัวนี้นะครับ คือมือที่ใช้กำดาบมันหลวมมากเลยนะครับ นอกนั้นแทบไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้เนาะ ถึงเป็นมือใหม่ก็ต่อได้แน่นอนครับ อย่ามาเทียบความสูงกันสักนิดนะครับ ตัวนี้เป็นซาคู่เขียวจากค่าย เจ เอ็ม เอส นะครับ ความสูงก็กรุ๊ปสูงกว่านะครับ ต่อมาเป็นตัว ไอ เจ็ดสิบแปด Cat Wow Gundam นะครับ เทียบกับตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งประกอบไปนะครับ จี ไอ Standard Armor ของ เจ เอ็ม เอส นะครับ เทียบกับบาบาทอสลูปัสนะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้บันไดเนาะ ตัวบาบาทอสก็จะสูงกว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ รีวิวคร่าวๆให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใครสนใจก็หาตามกันได้เนาะ ผมลองต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ดีแน่นอนครับ ไงใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอให้ต่อกันพลากันให้สนุกนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ